นอนเลย
สำบายดีพี่น้องสำบายดีเบิดสุขุสุขคนสำบายดีนะแม่ครับ
ไม่ได้ไปนอน
หันกระตื่นแต่นอนทัดกระตอก พบพ่ออีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องตามกันนัดหมายหาไว้ สิตามกระปุ่นไปสู่คนงานกินฝีมือเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บนัวสำได้ก็รอรุ่น มันแดดเฮาเลยบ่ลงไปดาวน้ำเขาเอาแม่ ไก่ตัวโอน แดดอ่อนสิลงไปดำ แดดเป็นวิน บ่ได้ยอมได้แดดอ่อนสิลงไปดำอยู่ ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยนี่สิสัวใส่กันซ้ำนี่แหละ
เราเห็นเน็ตแต่เขาเรียนเขาผมบ่ได้
แดดแล้วเขาห่มว่าหำ
เด็กเขาผมบ่ได้
ปลาแดกปรุง จะซื้อปลาแดกปรุงมาเลยมันบ่แม่อ้าใส่ปลาเดียว
อ้อมปเด็กปูครับ
เล่นลงไป แม่อันตามแต่เครื่องปรุงมันแล้วมาสัวชะนี่เนาะ มันน่ะปินมาพี่ <laughs> สไลด์สำได ว้า พี่น้องปูยทำแม่เห็ดแล้วบาทนี้ อย่า น้ำตาลลงแล้ว
นั่งกับมาเดียว
อืมกุนหมอกับพังล้างมาใส่กล้องมันก็อยากเข้ากล้องพี่น้อง ลุงเฮนกินเบิดบางนาวยังหมากเดียว
อ้าตัวกูซื้อมานานในตลาดทงหนึ่งมาแล้วมาสั่ง
ลุงเฮนกินเบิดเลย ยังหมากเดียว ไม่ได้หมากเทียมพอป่ะแม่ฮะ
เขาอยากเนาะ
พอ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 
เขาอยาก
พอเนาะมันสีสมโพด
มึงอยากบังนาวนะ
อืม อยาก
อยากอันนี้
อยากอันนี้
กินพูด
เออ
อยากอยากแต่ข้าวปุ้นหรืออยาก
อยากจะ จะหน่อยจะกิน
อยากเป็นตำมัน
เป็นต่ำ
เอาแม่น
อยากตำบ่หรือข้าวปุ้นเปล่า ฮะ
เป็นต่ำ
เอออยากกินตำกระลงไปกินน้ำกันอยู่ปุ่นมันจังแซ่บเนาะ อืม
กินอะไรมัน
หอมแท้อันนี้ หอมแท้แม่
โอ้ยจะเอาเอาแต่น้ำไว้ไม่อันมันก็
กินอะไรคุณเอาหวานเลย
เออเฮาล่างมันเป็นยังดอก หอมอีหลีพี่น้องเอ้ย หอมดิ หอมดิหอมดิอยู่ อยากไปได้นะ อืม
แต่มักทั่วก็ไม่ต้องก็ใส่
แต่ใส่ถั่วลงน้ำ
เจ้าบ่ซื้อมาเหรอ
มันแพงนะบางถั่วมันบ่มีอย่างนี้นะ
บ่มีบ่
มันชมพูนะมันเอาบ่มีขายแต่มันมาถั่วนะ
อืม
อืมหอมเลย
เอาลงมาสู่ใส่กันพี่นะ
อ่ามันปรุงยังบ่ทันได้อันนั้นไหน ปลาแดกก็บ่พอ
เอาไปแจกข้าวสารอือ
เออเอาปลาแดกมาใส่อยู่ดอกนะคะ
ป้าตัว เท่าไรประเดกคือได้น้อยแท้
สองพัน
จะ
ที่ไหน
ยังไม่เอาห้าพันพอดี
บ่ซื้อมา
ไอ
หาพันมาใส่บาทเดียวป้าตัวสามมือหยุ่ม
เห็นพอดีเลย
พอดีตัวนั้นนะ ตัวนี้มันต้องตามสองเถื่อมาโฮมกันนี่นะ แซ่บบ่
แม่ผักเพชรน้อยหนึ่ง
เผ็ดในหนึ่ง
มันบ่ได้เผ็ดมักเผ็ดแดงซื่อ
เอา สองขกได้พี่น้องเอ้ยขกเดียวบ่ได้ ขกเดียวบ่เบิดเอาไปสองขกไปเลยบัดนี้ อืม มักเล่นน้อยลง น้ำเป็นงอลงแม่อีแม่ปรุงเธอเดียวจบเลยขกนี่นะป้าสีมือแน่นอนขนาดพี่น้อง เอาปลาแดกธรรมดาใส่บัดนี้ สัวปนกันอีกเสียบคือเก่า เฮ็ดกินอยู่เที่ยงทงพี่น้องเอ้ยมันสะดวกสบายในเครื่องของครบบ่ยากฮุบยากหอบ อยู่พุ่นสุเพิ่นอยู่สองผัวเมียสุเพิ่นนั่น ถ้วยบ่วงกันน้อยเดียวหนึ่ง ที่ว่าแม่หาปาดมังนาวเสียก่อน ต่ออีกสองคกไปเลยสีมือทำแม่ สุดยอด ไม่ค่าเก่าบ่แม่ ไม่ค่าขายยังแม่ ค่าขายเพอบ่ ไม่ค่าขายเพอเก่าไปน้องเอาจองมาตักเอาแม่ตัวนี้นะ เราก็เคยเป็นแม่ค้าได้สีมือเราจังแน่นอน ซ้ำสิกินสองคกไปเลย อดใจรอเด้อ
นี่ สี่
อืมร้านกับพอร้านป้า
ร้านก็อยากพี่น้องเอ้ยแซ่บแท้ๆแม่เฮ็ดนี่
ด แซ่บแต่สีมือไม่เรียบนะ อืม
อ่าตก
สองขก อิ่มบ่อิ่มบ่จักเด้อสองขกปานนี้เลย
ว้าวใส่ตัวนึงใส่นี้อีโบได้แล้ว
อืม
ในเพศนั่นแหละ
โอ้ย คือน้ำลายเกลือกๆแล้วก็ตอกนะพี่น้องมาอยากซิมเด้ โคกนี่แซ่บคือโคกก่อนอยู่บ่ปนกันเด้อแม่เด้อ
เสียบบ่
แต่บอก
แซ่บคือเก่าแม่เอาปนกันรด พอพอปนกันแล้วจบ แซ่บขนาดพี่น้อง เราเบิ่งเราส้มตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ จะนอนเฮากับเอา เฮากับกระตอกเสียลงไปส่งพอพอกันอย่าพุ่นต่อพี่น้อง
ปรุงหยังทีเดียวปรุงหยังก็ดี
แซ่บอีหลี ทีเดียวจบเลยสองโคกก็แซ่บคือเก่า
ใส่ จกๆเจ็กๆได้
มาฮอดให้หน้าอะไรพี่น้องเอ๋ยพูดเสื้อเดียว อาล้างมือพักเบรกกิน กินตรำข้าวปุ้นทุกคน เดี๋ยวสบายดีพี่น้องลูก มาสบายดีก่อน เดี๋ยว ตีงอนได้นี่
จงไปเฮา
มากระตอกมามา
มา
มาเลยแต่ภาคนั่นนะพี่น้องเอ้ยน้ำเบิดปบมาพี่อีก มวนบอดำหน้าพง มวน มาแก้มาแก้กระตอก เอาวางได พี่แล้วห่มเสือกพี่แล้วพี่ มามาแก้ห่มพี่ มาพี่ห้ามมาห่มพี่ลูก ตำแล้วยังรอหาผู้กินอยู่เนาะ เบิ่งเบิ่งเอาวางได้ เบิ่งแน่เบิ่งกะเบิ่งตะเวนก่อนหำ นี่วางนี่มามา นี่มามามา มีกล้องอยู่ก่อน อืมโอ้ยเสียเดียว
มากิน
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยคนงาน มาจวบมาจวบ ป๊าดโธ่ แซ่บเวอร์
บายดี บายเด้อเขานะ
สบายดีแล้วบังคับสบายดีแล้ว
อืม
แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง เจ๊หน่อยข้าเจ้ามา แซ่บไหมเลยเบิ่งกระตอกในเผาอยู่แต่พูอืมเดียวเดียว โคมหมูเด้อเด็กน้อยนะ
ยังนี่นะ ฮะ
นำกินแล้วลูกกินแล้วกินแล้วอย่าหายเด้อ
มากิน
แซ่บอีหลี เขาวงตีวงตัวคือปปดมือเฮ้ย
อ่า หยุดกับว่า
ปดออกสมือนะ
ท้อง
ป้า
มันแหนมท้องอยากอยู่แต่มันแหนม
ปดกินเสียดายเด้อ นอนในดอง
แซ่บนะ
แซ่บอีหลี
ยาวโลด
เหงา
มาเด้อมาเด้อทางนั้นเด้อ
เฮ็ดเนาะ แซ่บนะพูน
แม่บอกลุงแฮนมากินนะแม่ ยุ่มรถยุ่มรถ
ยำเอากันยำเอากัน แซ่บเลยเด้อ
แก่แล้วเธออดบ่ได้
เด็กแค่นี้ แล่นเลยได้ปะเนี่ย
แซ่บขนาด
ได้ทีเดียว ฮะ มือไปจูดมันจับ
เบิ้งจุ่มให้เดียว
บ่เหลือ พี่ลูกน้ำกินพี่
มามาจูบ
มาจุ่มมา
จะหน่อยไปก่อนมาจังไปก่อนจังจูบ นั่งเก็บแจบดูนะ
บ่อยากเพียบ
มอบิกมาวันบ่อยากเพชรปันไดบ่ฮะ อืม
พอดีกินพอดีกิน
เอาผักเสริมใส่น้ำ
มีจุดเป็นได
นั่นเด่นนั่นเด่นเริ่มแจบและสดคำหนึ่งสองคำแล้ว มึงเข่าทั้งนะเฮ้ยมึงเข่าทั้งลูกมึงนะ
ง่าวขนาด
ตักน้ำไปสลอร้านไว้เนี่ย
จูนมันได้เดียวนะ จักสองยังเดียวบ่
มืดบ่วะ
เอ้า สดคำใหญ่ๆมันเป็นยังไง
อืม กระตอกอัดในเรื่องทั้งลุมนะปล่อยออกได้ฮะ
เดี๋ยวโซ่ได้เลย
บ่กินดอกคันบ่ป้ามันอันเห็ดให้
ไปหอบไปหอบโลกได้ฮะ
อืม ป้าตัวก่อนเอ้ยกระตอกน้ำลายแตกเด้ตำอยู่กะ
อืม
อืมน้ำลายแตกแล้วนี่ อยากเด้
ได้เลย
ผู้ไทยบ่กินน้ำสบผู้ไทยน่ะ
ผู้ไทยบ่อยาก อยากแต่ผู้ไทยผู้ลาวสิกิน
ไปตากล้องก่อนอดใจเด้ออดใจเด้อพี่น้อง
มันสิกินยังหำ
คือแจมคือบ่วะ หืมผู้บ่เผ็ดปานใดนะ บ่พอบ่พอกันปดกูปดหมอกอีกพี่น้องใส่ก็เลยโลด กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งโลด
ไหม
แดดอ่อนน่ะสิมาลงน้ำบ่ไหวได้แดดอันนี้จะหน่อยไม่มาล่มพุบจุมเจ้าสิเวน
แบบอันนี้แล้วฉันลองไปดูเนาะ
อืม
มาถึงแล้วมันบดเนี่ย
เสร็จแล้วได้บิ๊กอยู่ได้
อืม อืม แม่สุกด้วยเนาะ
ว่า
อืม
สมาร์ทเห็นไหม
สดสดสายได้ยินต้องบวง
ยายแล้วมอน่ะ บ่ต้องปลดกุ๊บปลดหมวกดอกกินหยุ่มซะเลย <laughs> ลูกทุ่งลูกทุ่ง ถ้าแม่ ยังแม่เพิ่นไปเลาะน้ำมึงลูกน้ำลูกชายบ่น่ะ เราอะมันคือบ่เอาลองนี่ลงเลยเราอะ
แซ่บอยู่แถวนี้เนาะ
อืม
จังเลยเห็นอะไร
มันซุ่มหั่นแหละ
เท่ากับสองบวงเลยค่ะ
บ่วงยุบ่วงสดน่ะบ่แซ่บ เอาพักเด็ดพักแล้วก็ อืมแดดแจ่มออกวันนี้ใครจะถือห่มแม่มึงเอ้ย ให้ไม่ทำสุพนสิเวนอยู่ดอก จีมาใส่กระต๊อก
แล้วบ่กินบ่บางนั่นน่ะหมดเลยเนี่ย
เอาโลดน้ำบดอันใด
เนื้อมาเด้อเนาะ
ผู้ไทยตอนนั้นก็บ่กินบ่
กินเบิดปลาไป
ผู้ไทยน่ะบ่กิน
ผู้ไทยน้อยตอนนั้นก็บ่กินบ่
เออหมอน้อยน่ะอยู่ใช่ซะ เฮ็ดอันนั้นน้ำอายบ่
น้ำดอก
เขาบ่กล้าดอกเขามาต่างถิ่น ไปหากินน้ำบักกะตอกก่อน
บ่มักปากไปดอก
อดบ่ได้พี่น้อง
ถามเขาว่าบ่ถามก็บ่เว้าดอก
บ่ต้องงับก็ได้อาสะ บ่ต้องงับนะ
เขาล้มเต้
สวัสดีเด้อพี่น้อง คน
บุ้ยบวงบ่จัก
อ่าเจ็บโลดข่อยนะ มากระตอกกินเนี่ย บางคำอย่าไปซูนกล่องป่าเด้อ
นะ
แซ่บบ่ตอกนั่งจงอยู่ลูก จนบ่ออกไปซะเลยเนี่ยไปเลย
ได้
อืม
เผ็ดบ่ กินมาข้อบ่เป็นเศร้าหน่วยเฮือนเดียว
ให้ตับนะอีแม่
อืม
สองโคกผู้ใดนี่นะ
แล้วต่ำคักเนาะ
โอ้ยเรากินแซ่บเด้อ
ที่มือเราดีเด้อเด้อ
เอาว่ามาดำนะให้เราเสียกินเขากินเนาะ ในดองเรากินแซ่บในดองแล้วสิเห็นยังไง
มันได้มันได้ยันแล้วบัดนี้มันได้เหนียวแล้วบัดนี้
สองโคกเราตำเราปรุงนี่โคกละเทือโคกละเทือจบเลยเนี่ยบาทเดียวบาทเดียวเลย
พริกมันก็สิบพัน
ไม่กินแซ่บได้มั้ย
หายลงตัวนี้
แม่เท้าหาปิ้งปลามาผักเจ้า
เขาบอกลง
ร้าน
ร้านน่ะ
อืม เอาปิ้งปลานี่มาผักไม่เท่านะ
ลงไหนบอลนะครับ ไอ้บอลหายแล้วปะจ๊ะ
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
สดจักบาทสามบาท
อืม
นบกันยังวะ
มีแตะกล้องขึ้นเลย
วอนเหรอฮอนเวลาสายวอน
พบกันคลิปหน้าเด้อเพียงเด้อ แซ่บแห้งอีหลีผู้ ไปแหละแซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืมทั้งแซ่บทั้งเผ็ด พอดีอันให้คนงานซื่นแน่ เจ้าพากันหิวนอนอยู่แต่เฮิงแล้วบ่จัก